มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่งคุณแม่ออกเดินทางไกล ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ด้วยนะคะ ที่สูญเสียคุณแม่ที่รัก เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าในวงการบันเทิงค่ะ เมื่อนักแสดงหนุ่มชื่อดังซันนี่ สุวรรณเมธานนท์สูญเสียคุณแม่อันเป็นที่รัก มาจอริน โดยเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดวีหนึ่งได้โพสต์ภาพของซันนี่และคุณแม่ พร้อมทั้งระบุว่า เขาได้โพสต์ภาพไว้อาลัยถึงคุณแม่ พร้อมเปลี่ยนภาพโปรไฟล์เป็นรูปถ่ายวัยเด็กของตนกับคุณแม่ ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ